สวรรค์ของเขา นรกของเรา ทำไมต่างชาติหนีมาอยู่ไทย แต่คนไทยอยากหนีออก สวัสดีครับทุกคน เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับ เวลาเราเดินไปตามถนนในกรุงเทพ เชียงใหม่ หรือภูเก็ต เราจะเห็นชาวต่างชาติเดินยิ้มแย้ม ถ่ายรูปอาหารริมทาง ชมว่าประเทศไทยคือสวรรค์บนดิน หลายคนถึงขั้นหอบข้าวหอบของ ย้ายรากฐานมาตั้งรกรากที่นี่แบบกะวางแผนจะอยู่ไปจนวันตาย แต่ในขณะเดียวกันครับ พอเรากลับมามองในสื่อสังคมออนไลน์ เรากลับเห็นคนรุ่นใหม่นั่งติวภาษาเพื่อสอบชิงทุนไปอยู่อีกซีกโลกหนึ่ง เห็นความสิ้นหวังในดวงตาของคนทำงานวัยหนุ่มสาวที่บอกว่า ไทยน่ะน่าเที่ยว แต่ไม่น่าอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมบ้านของเราถึงกลายเป็นสวรรค์ของคนอื่น แต่กลับกลายเป็นที่พักชั่วคราวที่คนในอยากหนีออก 1. สวรรค์ในราคาประหยัด ทำไมเงินของเขาถึงซื้อความสุขในบ้านเราได้มากกว่าที่เราทำได้ ด้านมืดที่เรียบง่ายที่สุดของเรื่องนี้คือเรื่องตัวเลขครับ ลองนึกภาพชาวต่างชาติจากยุโรปหรืออเมริกาที่ทำงานเก็บเงินมาทั้งชีวิต หรือแม้แต่นักธุรกิจรุ่นใหม่ที่ทำงานผ่านอินเทอร์เน็ต เงินเพียง 1,000 เหรียญทองคำของเขาเมื่อแลกเป็นเงินบาทไทย มันสามารถเนรมิตชีวิตระดับราชาได้ในพริบตาครับ ในขณะที่คนไทยต้องทำงานสายตัวแทบขาดเป็นเวลา1เดือน เพื่อแลกกับเงินไม่กี่หมื่นบาท แต่ต่างชาติกลับใช้เงินจำนวนเท่ากันนั้น ไปกับการนวดสปา กินอาหารหรู และเช่าคอนโดมิเนียมใจกลางเมืองที่มีสระว่ายน้ำลอยฟ้า ความน่าเจ็บใจคือ ทรัพยากรในบ้านเราถูกออกแบบมาให้รองรับกำลังซื้อของคนนอก มากกว่าคนในแผ่นดินเดียวกัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเห็นว่าไทยคือสวรรค์ เพราะเขาไม่ได้ใช้ชีวิตในระบบเศรษฐกิจเดียวกับเราครับ บริการระดับโลกในราคาที่คนในชาติเอื้อมไม่ถึง เพื่อนๆครับ ประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องการบริการที่ดีที่สุดในโลกใช่ไหมครับ โรงพยาบาลหรูหราที่ดูเหมือนโรงแรม 5 ดาว โรงแรมที่พนักงานก้มกราบแทบเท้า และร้านอาหารที่ดูแลดุจเทพเจ้า ชาวต่างชาติมาที่นี่เพื่อเสพสิ่งเหล่านี้ครับ แต่เงามืดที่แฝงอยู่คือ บริการเหล่านั้นไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อสมชายหรือสมศรีครับ คนไทยส่วนใหญ่ยังต้องไปเข้าแถวรอคิวโรงพยาบาลรัฐตั้งแต่ตี 4ต้องกินข้าวราดแกงข้างทางที่ฝุ่นตลบ และต้องทนกับระบบขนส่งมวลชนที่ไร้ระเบียบ การที่ต่างชาติหนีมาอยู่ไทย เพราะเขามาเพื่อเสวยสุขจากแรงงานราคาถูกของคนไทยที่ยอมก้มหน้าก้มตาบริการเพียงเพื่อความอยู่รอด นี่คือสวรรค์ที่สร้างขึ้นบนหยาดเหงื่อของชนชั้นล่าง ที่ถูกกดขี่ค่าแรงเอาไว้ให้ต่ำเตี้ยเรี่ยดินครับ สภาพอากาศและธรรมชาติ ความงามที่เป็นเครื่องมือทำเงิน ชาวต่างชาติหลงรักแสงแดดและทะเลสีครามของไทยครับ เขาเบื่อหน่ายกับความหนาวเหน็บ และการใช้ชีวิตที่ตึงเครียดในประเทศพัฒนาแล้ว เขาจึงมองว่าการมาอยู่ไทยคือการพักร้อนตลอดชีพ แต่คนไทยมองเห็นอะไรครับ เรามองเห็นฝุ่นพิษขนาดเล็กที่คลุมเมืองจนหายใจไม่ออก เรามองเห็นป่าไม้ที่ถูกทำลายเพื่อสร้างรีสอร์ทให้ต่างชาติมาเช่า เรามองเห็นหาดทรายที่เคยเป็นที่วิ่งเล่นของเด็กในชุมชน ถูกกั้นรั้วเป็นพื้นที่ส่วนตัวของโรงแรมข้ามชาติ ความงามของธรรมชาติกลายเป็นสินค้าที่เราไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แต่คนที่มีเงินตราต่างประเทศกลับมีสิทธิ์ครอบครองและตักตวงผลประโยชน์ นี่คือความขมขื่นที่ทำให้คนไทยรู้สึกเหมือนเป็นคนอาศัยในบ้านของตัวเองครับ กฎหมายและสิทธิพิเศษ เมื่อทางเลือกมีไว้สำหรับผู้มาเยี่ยม ด้านมืดสุดท้ายในตอนนี้คือเรื่องของสิทธิและโอกาสครับ รัฐบาลไทยมักจะออกนโยบายเอาอกเอาใจชาวต่างชาติที่มีกำลังซื้อสูง ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าระยะยาวที่มาพร้อมสิทธิพิเศษ หรือการอนุญาตให้ทำธุรกิจในบางเขตเศรษฐกิจที่คนไทยเองยังทำได้ยาก ในขณะที่ต่างชาติได้รับพรมแดงในการเข้ามาอาศัยอยู่ คนไทยกลับถูกพันธนาการด้วยกฎระเบียบที่ล้าหลัง ระบบภาษีที่รัดตัว และโครงสร้างอำนาจที่ปิดกั้นการเติบโต ต่างชาติเห็นประเทศไทยเป็นกระดานหกที่ช่วยส่งให้ชีวิตเขาง่ายขึ้น แต่คนไทยเห็นประเทศไทยเป็นกำแพงคอนกรีตที่ขวางกั้นความฝัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงแห่กันเข้ามา ในขณะที่หัวใจของคนรุ่นใหม่ในชาติกำลังค่อยๆลอยห่างออกไปทุกทีครับ ทุกคนครับ ลองหลับตาแล้วจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณมีเงินเย็นในบัญชีสัก 10 ล้าน และไม่ต้องทำงานอีกเลย ประเทศไทยจะกลายเป็นสถานที่ที่น่าอยู่ที่สุดในโลกทันทีใช่ไหมครับ คุณจะมีคนขับรถ มีคนทำความสะอาดบ้าน มีอาหารอร่อยส่งถึงที่ และมีแต่รอยยิ้มจากคนรอบข้าง แต่นั่นคือความสุขที่เกิดจากการซื้อครับ ไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากคุณภาพชีวิตพื้นฐาน ชาวต่างชาติไม่ได้มาอยู่ไทยเพื่อพัฒนาชาติเราครับ เขามาเพื่อบริโภคความได้ประโยชน์ที่เราเสียไป ความเจ็บปวดคือเรากำลังขายบ้านให้คนอื่นมานั่งพักผ่อน ในขณะที่เราต้องไปนั่งทำงานในครัวหลังบ้านเพื่อรับใช้เขาครับ
2. ระบบที่เอื้อคนมีเงิน เจาะลึกสิทธิพิเศษและโครงสร้างพื้นฐานที่ต่างชาติเข้าถึง แต่คนไทยเข้าไม่ถึง เพื่อนๆครับ เคยรู้สึกไหมว่า เวลาเราเข้าไปในบางย่านของกรุงเทพ หรือแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง เรากลับรู้สึกเหมือนอยู่ต่างประเทศ ไม่ใช่เพราะบรรยากาศมันดีนะครับ แต่เพราะทุกอย่างมันถูกออกแบบมาเพื่อรองรับคนที่มีกระเป๋าหนัก และพาสปอร์ตต่างชาติเท่านั้น นั่นคือ พรมแดงของคนนอก เมื่อกฎหมายถูกบิดเพื่อดึงดูดเงินตรา และโครงสร้างพื้นฐานสองมาตรฐาน ความสะดวกสบายที่มีไว้ขาย ไม่ได้มีไว้ใช้ครับ วีซ่าเศรษฐีและสิทธิพิเศษที่เงินซื้อได้ ด้านมืดที่น่าเจ็บใจที่สุด คือการที่รัฐพยายามขายประเทศ ผ่านนโยบายวีซ่าระยะยาวครับ เราเห็นนโยบายที่อนุญาตให้ชาวต่างชาติที่มีเงินฝากสูงๆ หรือกลุ่มคนทำงานทักษะสูงจากต่างประเทศ เข้ามาอยู่อาศัยได้แบบยาวๆ พร้อมสิทธิพิเศษทางภาษี และการยกเว้นกฎระเบียบที่ยุ่งยาก ในขณะที่คนไทยรุ่นใหม่ที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจ กลับต้องเจอกับกำแพงภาษีที่ซับซ้อน และระบบใบอนุญาตที่ต้องจ่ายใต้โต๊ะถึงจะเดินเรื่องได้ การที่รัฐประเคนสิทธิพิเศษให้คนนอก เพื่อหวังเงินลงทุน แต่กลับทอดทิ้งคนในชาติให้สู้กับระบบราชการที่ล้าหลัง คือการบอกเป็นนัยๆว่า เราให้ค่าคนนอกมากกว่าคนของเราเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมต่างชาติถึงรู้สึกว่าไทยอยู่ง่าย เพราะเขามีทางลัดที่รัฐตัดไว้ให้เขานั่นเองครับ พื้นที่ทางสังคมที่ถูกแบ่งแยกด้วยกำแพงเงิน เพื่อนๆสังเกตไหมครับ ย่านใจกลางเมืองบางแห่ง มีฟุตบาทที่เรียบกริบ มีทางจักรยาน มีสวนสาธารณะที่ได้รับการดูแลอย่างดี แต่พอเราเดินเลยเขตนั้นไปไม่กี่เมตร ทุกอย่างกลับพังทลาย เงามืดคือ โครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับอสังหาริมทรัพย์ที่ต่างชาติชอบมาเช่าหรือมาลงทุนครับ สภาพแวดล้อมที่ดีกลายเป็นสินค้าที่ผูกติดอยู่กับคอนโดหรูราคาหลายสิบล้าน ชนชั้นกลางและชนชั้นล่างไทย ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงคุณภาพชีวิตแบบนี้ เว้นแต่จะยอมจ่ายเงินมหาศาลเพื่อเข้าไปใช้บริการชั่วครั้งชั่วคราวครับ นี่คือการสร้างนิคมแห่งความสุขของคนรวยต่างชาติท่ามกลางทะเลแห่งความลำบากของคนไทยเจ้าของพื้นที่ครับ ระบบราชการ บริการดุจญาติมิตรสำหรับคนนอก แต่เย็นชาสำหรับคนใน นี่คือความจริงที่หลายคนเจอมากับตัวครับ ชาวต่างชาติที่ไปติดต่อสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง หรือหน่วยงานรัฐที่เน้นบริการคนนอก มักจะได้รับความสะดวกสบาย มีระบบคิวที่ชัดเจน มีพนักงานพูดจาสุภาพ แต่ตัดภาพมาที่โรงพัก ที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตที่ชาวบ้านทั่วไปต้องไปใช้บริการ เรายังต้องเจอกับหน้าต่างกระจกหนาๆ พนักงานที่ดูหงุดหงิดตลอดเวลา และระบบเอกสารที่ใช้กระดาษนับร้อยใบ เงามืดคือการที่ภาษีของคนไทย ถูกนำไปใช้สร้างระบบบริการที่ดีเพื่อหน้าตาของประเทศในสายตาคนนอก แต่กลับปล่อยให้ระบบบริการประชาชนในชาติ ต้องดักดานอยู่กับความล้าหลัง นี่คือความน้อยใจที่ทำให้คนไทยอยากหนีไปอยู่ในประเทศที่รัฐเห็นหัวประชาชนเท่าเทียมกันครับ ภาษาและวัฒนธรรมที่เป็นกรงขังของคนไทย แต่เป็นเสน่ห์ของคนนอก
ชาวต่างชาติมองว่าการที่คนไทยยิ้มแย้มและไม่ค่อยมีปากเสียง เป็นเสน่ห์ที่ทำให้อยู่ง่ายครับ เขาชอบวัฒนธรรมที่ทุกอย่างประนีประนอมได้ด้วยเงินหรือสายสัมพันธ์ แต่สำหรับคนไทย การประนีประนอมแบบนี้คือนรกครับ เพราะมันหมายถึงระบบที่ไร้มาตรฐาน ระบบที่ใครมีเส้นสายใหญ่กว่าชนะ ระบบที่กฎหมายใช้บังคับได้แต่กับคนจน ต่างชาติชอบความสบายสบายของไทย เพราะเขามีอำนาจเหนือกว่าในฐานะผู้บริโภค แต่คนไทยต้องทนอยู่กับความชุ่ยของระบบที่ทำลายอนาคตเราไปวันๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไมสิ่งที่เขาเรียกว่าเสน่ห์ถึงเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยอยากหนีออกไปหาประเทศที่กฎหมายเป็นกฎหมายจริง ๆ ครับ ทุกคนครับ มันเป็นเรื่องน่าเศร้าไหมครับ ที่เราต้องเห็นลูกหลานไทยพยายามฝึกภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศ ไม่ใช่เพื่อไปเปิดโลกทัศน์เพียงอย่างเดียว แต่เพื่อที่จะได้ยกระดับตัวเองให้ไปอยู่ในกลุ่มคนที่ได้รับการบริการที่ดีขึ้นในประเทศตัวเองครับ เราถูกบีบให้ต้องทำตัวเหมือนคนรับใช้ชั้นดีในบ้านของตัวเอง เพื่อได้ส่วนแบ่งจากเงินตราต่างประเทศ ระบบที่เอื้อคนมีเงินนี้กำลังกัดกินความภูมิใจในความเป็นชาติของเราไปทีละน้อย เรากำลังกลายเป็นประเทศที่ต้อนรับแขกด้วยความอบอุ่น แต่ดูแลคนในครอบครัวด้วยความทอดทิ้งครับ 3. เพดานคอนกรีตและโอกาสที่หายไป ทำไมคนเก่งรุ่นใหม่ถึงมองไม่เห็นอนาคตในแผ่นดินเกิด เพื่อนๆ เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมเด็กไทยที่ไปเรียนจบเมืองนอก หรือคนเก่งๆ ที่อยู่ในไทย ถึงได้บ่นกันนักว่า อยู่ที่นี่ไม่มีอนาคต ในขณะเดียวกัน เรากลับเห็นชาวต่างชาติรุ่นใหม่ที่เรียกตัวเองว่าคนเร่ร่อนดิจิทัล แห่กันมาตั้งบริษัทสตาร์ทอัพหรือทำงานออนไลน์อยู่ที่เชียงใหม่หรือกรุงเทพกันเต็มไปหมด นั่นคือระบบอุปถัมภ์ที่ฆ่าคนเก่ง เมื่อนามสกุลสำคัญกว่าผลงาน และการผูกขาดความฝัน เมื่อทุนใหญ่กินรวบจนคนตัวเล็กไม่มีที่ยืนครับ เพดานที่ชื่อว่าเส้นสาย ความเก่งที่พ่ายแพ้ต่อเครือข่าย ด้านมืดที่คนรุ่นใหม่ไทยเจ็บปวดที่สุดคือระบบ connection ครับ ในประเทศไทย ความสามารถมักจะมาเป็นอันดับสองรองจากความรู้จัก ลองนึกภาพนะครับ คุณทำงานแทบตาย พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่พอถึงเวลาเลื่อนตำแหน่ง คนที่ได้ไปกลับเป็นลูกท่านหลานเธอ หรือคนที่มีเส้นสายแข็งแรงกว่า เพดานคอนกรีตนี้มันแข็งแกร่งมากครับ เพราะมันถูกสร้างขึ้นจากความสัมพันธ์ของชนชั้นนำที่เอื้อประโยชน์กันเอง ต่างชาติเขาหนีมาอยู่ไทย เพราะเขาไม่ต้องสู้ในระบบนี้ครับ เขาใช้ชีวิตอยู่นอกโครงสร้างอำนาจไทย ทำงานกับบริษัทต่างชาติ แต่คนไทยต้องติดอยู่ในกับดักที่คนเก่งถูกกดไว้ไม่ให้เด่นเกินหน้าเกินตานาย นี่คือเหตุผลที่คนเก่งเลือกจะหนีไปอยู่ในประเทศที่วัดกันที่ฝีมือจริง ๆ ครับ ตลาดที่ถูกกินรวบเมื่อความพยายามกลายเป็นเรื่องไร้ค่า ทำไมคนไทยถึงไม่อยากทำธุรกิจในไทย เพราะเรามียักษ์ใหญ่ที่คุมทุกอย่างตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำครับ ด้านมืดคือ ถ้าคุณคิดนวัตกรรมใหม่ได้ วันรุ่งขึ้นทุนใหญ่ก็อาจจะทำตามในราคาที่ถูกกว่า หรือบีบให้คุณขายกิจการทิ้งผ่านกลไกตลาดที่เขาคุมอยู่ ต่างชาติมาอยู่ไทยเพื่อใช้ประโยชน์จากค่าครองชีพที่ต่ำเพื่อไปสร้างกำไรในตลาดโลก แต่คนไทยที่พยายามสร้างตัวในไทย กลับถูกบีบด้วยกลุ่มทุนผูกขาดที่ขวางทุกประตูแห่งโอกาส เรากลายเป็นได้แค่พนักงานในอาณาจักรของเขา แทนที่จะได้เป็นเจ้าของความฝันของตัวเองครับ ระบบการศึกษาที่ผลิตแรงงานไม่ใช่นวัตกร เงามืดต่อมาคือโรงงานผลิตมนุษย์ที่เรียกว่าระบบการศึกษาไทยครับ เราถูกสอนให้เชื่อง ให้ทำตามระเบียบ และให้ยอมรับความจริงแบบไม่ต้องตั้งคำถาม ในขณะที่โลกข้างนอกหมุนไปไกลมาก แต่ระบบเรายังย่ำอยู่กับที่ ต่างชาติที่มาอยู่ไทยส่วนใหญ่ได้รับการศึกษาที่สอนให้คิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา เขาจึงมองเห็นช่องทางทำเงินในบ้านเราเต็มไปหมด แต่คนไทยกลับถูกฝึกมาเป็นเพียงฟันเฟืองในระบบอุตสาหกรรมเก่า เมื่อโลกเปลี่ยนไป ฟันเฟืองเหล่านี้จึงเริ่มมองไม่เห็นที่ทางของตัวเองในบ้านเกิด และเริ่มรู้สึกว่าความรู้ที่มีมันมีค่ามากกว่าเท่าไปใช้ในดินแดนที่ให้ราคากับความคิดสร้างสรรค์ครับ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เมื่อกฎหมายไม่ได้คุ้มครองทุกคนเท่ากัน เรื่องที่เจ็บปวดที่สุดคือ ความมั่นใจในความยุติธรรมครับ คนเก่งเขาต้องการความมั่นคงทางกฎหมาย เขาต้องการรู้ว่าถ้าเขาถูกโกง รัฐจะช่วยเขาได้ แต่ในไทยเราเห็นข่าวคนรวยขับรถชนคนตายแล้วรอดคดี เราเห็นการใช้อำนาจมืดข่มขู่คนเห็นต่าง ต่างชาติที่มาอยู่ไทยมักจะได้รับความเกรงใจจากเจ้าหน้าที่รัฐ เพราะเขามีเงินและพาสปอร์ตคุ้มหัว แต่คนไทยธรรมดากลับถูกมองเป็นเพียงเบี้ยบนกระดาน ความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัยในเชิงกฎหมายและสิทธิเสรีภาพนี้ คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนรุ่นใหม่ยอมทิ้งบ้านเกิด เพื่อไปอยู่ในที่ที่เขาจะได้รับการปฏิบัติอย่างมนุษย์ที่มีสิทธิ์เท่าเทียมกันจริง ๆ ครับ ทุกคนครับ ลองคิดดูนะครับว่าประเทศไทยเสียสมองไปกี่คนแล้ว จากการที่คนเก่งๆ ต้องหนีออกไปสร้างความเจริญให้ประเทศอื่น เราเสียดายทรัพยากรธรรมชาติ แต่เรากลับไม่เคยเสียดายทรัพยากรมนุษย์ที่ถูกระบบอุปถัมภ์บีบให้ออกไป ต่างชาติมาที่นี่เพื่อมาตักตวงความสะดวกสบาย แต่คนไทยที่อยากพัฒนาชาติกลับถูกมองเป็นตัวปัญหา หรือพวกชังชาติ เพียงเพราะเขาอยากเห็นระบบที่โปร่งใสกว่านี้ นี่คือโศกนาฏกรรมที่ทำให้บ้านของเราเงียบเหงาลงเรื่อยๆ เพราะเหลือเพียงคนที่ไม่มีทางเลือก หรือคนที่ได้ประโยชน์จากระบบเท่านั้นครับ 4. ค่าครองชีพพุ่งสูงแต่รายได้หยุดนิ่ง ตรรกะวิบัติที่ทำให้การมีชีวิตอยู่ในไทยคือการต่อสู้ดิ้นรน เคยสงสัยไหมว่าทำไมฝรั่งที่เกษียณอายุหรือพวกที่มาทำงานผ่านหน้าจอ ถึงบอกว่าอยู่เมืองไทยเงินเหลือเฟือ ในขณะที่เราที่ตื่นตี 5ไปทำงาน กลับรู้สึกว่าเงินเดือน15,000หรือ30,000มันหายไปในพริบตาตั้งแต่สัปดาห์แรกของเดือน นั่นคือตรรกะรายได้ขั้นต่ำที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน และเงินเฟ้อที่มองไม่เห็นแต่กินกินลึกถึงกระดูกครับ ค่าแรงแช่แข็ง เมื่อรายได้คนไทยถูกสกัดไม่ให้โต ด้านมืดที่น่าสะพรึงกลัวคือการที่ประเทศไทยพยายามรักษาความสามารถในการแข่งขัน ด้วยการกดค่าแรงให้ต่ำมานับทศวรรษครับ รัฐและกลุ่มทุนมักจะอ้างว่า ถ้าค่าแรงพุ่งสูง นักลงทุนจะหนี แต่ผลลัพธ์คืออะไรครับ ผลลัพธ์คือ คนไทยต้องแบกรับภาระงานมหาศาล เพื่อแลกกับเศษเงินที่แทบซื้ออาหารดีๆ กินไม่ได้ครบ3มื้อ ต่างชาติเขาหนีมาอยู่ไทย เพราะเขาใช้รายได้จากฐานเศรษฐกิจที่สูงกว่า มาใช้จ่ายในฐานค่าแรงที่ถูกกดไว้ของเราครับ เขาจึงรู้สึกเหมือนเป็นราชา แต่คนไทยที่ต้องจ่ายค่ากะเพราจานละ 60 บาท จากเงินเดือนขั้นต่ำไม่กี่ร้อยบาท คือการถูกบีบให้มีชีวิตเพียงเพื่อทำงานแลกข้าวไปวันๆ โดยไม่มีสิทธิ์คิดเรื่องเงินออมหรือการลงทุนเลยครับ ของถูกไม่มีจริง เมื่อค่าครองชีพไทยพุ่งแซงหน้าประเทศพัฒนาแล้ว เพื่อนๆครับ ถ้าลองเอาค่าครองชีพพื้นฐาน เช่น ค่ารถไฟฟ้า ค่าไฟ หรือค่าอินเทอร์เน็ต มาหารกับรายได้ขั้นต่ำดู เราจะพบความจริงที่น่าตกใจว่า คนไทยจ่ายของแพงกว่าคนในยุโรปหรือญี่ปุ่นหลายเท่า เมื่อเทียบกับสัดส่วนรายได้ครับ ด้านมืดคือสินค้าและบริการพื้นฐานในไทยจำนวนมาก ถูกผูกขาดโดยกลุ่มทุนใหญ่กลุ่มเดิมที่เราคุยกันไปในตอนก่อนๆ พวกเขาสามารถกำหนดราคาได้ตามใจชอบ โดยที่รัฐไม่ได้เข้ามาควบคุมเพื่อปกป้องผู้บริโภคอย่างจริงจัง ต่างชาติเขามองว่าเบียร์บ้านเราถูก ค่ารถถูก แต่สำหรับเราที่ต้องนั่งรถเมล์ต่อรถไฟฟ้าไปทำงานกินเงินเดือนหมื่นกว่าบาท ทุกกิโลเมตรคือภาระที่หนักอึ้งครับ หนี้ครัวเรือน คือโซ่ตรวนที่ผูกมัดคนไทยไม่ให้หนีไปไหน เพราะอะไรคนไทยถึงอยากหนีแต่หนีไม่ได้ส่วนหนึ่ง เพราะเราถูกมัดไว้ด้วยหนี้ครับ ระบบเศรษฐกิจไทยออกแบบมาให้เราต้องกู้เพื่อมีชีวิตรอด ตั้งแต่กู้ซื้อบ้าน ซื้อรถ ไปจนถึงบัตรเครดิตเพื่อใช้จ่ายรายวัน เงามืดคือสถาบันการเงินที่กำไรมหาศาลทุกปี แลกกับการที่ประชาชนคนทำงานต้องตกเป็นทาสหนี้ไปจนกว่าจะเกษียณครับ ต่างชาติที่ย้ายมาอยู่ไทยส่วนใหญ่เขาพกทุนมาครับ เขาไม่ต้องกู้ เขาไม่ต้องผ่อน แต่คนไทยเริ่มต้นชีวิตด้วยการติดลบ ความต่างตรงนี้แหละครับที่ทำให้เขามองเห็นความรื่นรม แต่เรามองเห็นแต่กรงขังที่ชื่อว่าภาระผูกพันทางการเงินครับ สุดท้ายคือเรื่องค่าใช้จ่ายที่ซ่อนอยู่ครับ ในประเทศที่คนไทยอยากย้ายไป ภาษีที่จ่ายไปมักจะกลับมาในรูปแบบของการศึกษาฟรีที่มีคุณภาพ หรือระบบขนส่งที่เข้าถึงทุกที่ แต่ในไทยเราเสียภาษีไปแล้ว เรายังต้องจ่ายค่าเทอมโรงเรียนเอกชน เพราะโรงเรียนรัฐไม่ตอบโจทย์ เรายังต้องซื้อรถยนต์ เพราะระบบขนส่งไม่เข้าถึง เงินเดือนคนไทยที่ดูเหมือนจะพอใช้ จึงถูกดูดหายไปกับสิ่งที่รัฐควรจะจัดหาให้ แต่เราต้องควักกระเป๋าเอง ต่างชาติเขาไม่ต้องแบกรับภาระเชิงโครงสร้างเหล่านี้ครับ เขาแค่มาเสพความสะดวกที่เราจ่ายเงินสร้างกันเอง นี่คือความย้อนแย้งที่ตบหน้าคนไทยอย่างรุนแรงที่สุดครับ ทุกคนครับ ลองคิดดูนะครับว่า ในหนึ่งวันคุณต้องทำงานกี่ชั่วโมงเพื่อให้พอจ่ายค่าอาหารหนึ่งมื้อ แล้วลองเทียบกับฝรั่งที่เดินอยู่ข้างๆ เขาทำงานกี่นาทีเพื่อจ่ายค่าอาหารมื้อเดียวกันนั้น เราไม่ได้อยากหนีเพราะเราไม่รักชาติครับ แต่เราอยากหนีเพราะเราไม่อยากถูกปล้นเวลาชีวิตไปกับการทำงานหนัก เพื่อแค่ให้มีชีวิตรอดในระบบที่ราคาของทุกอย่างพุ่งไปดวงจันทร์ แต่เงินเดือนเรายังอยู่ที่ก้นเหว ประเทศไทยกลายเป็นสถานที่ที่มีเงินคือพระเจ้า แต่ถ้ามีแต่แรงคือทาส นี่คือความจริงที่เจ็บปวดที่ทำให้คนรุ่นใหม่ไม่อยากฝากชีวิตไว้ที่นี่ครับ
5. บทสรุปและความหวัง เราจะเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นบ้านที่น่าอยู่สำหรับคนไทยได้อย่างไร หลายคนอาจจะรู้สึกหมดไฟ หรือรู้สึกว่าทางเลือกเดียวคือการเก็บกระเป๋าเดินออกไป แต่ก่อนที่จะถึงจุดนั้น ผมอยากชวนทุกคนมาดู มากระดานสุดท้ายครับ ทำไมต่างชาติถึงเห็นข้อดีที่เรามองไม่เห็น และเราจะขโมยสวรรค์นั้นกลับคืนมาเป็นของเราได้อย่างไร ซึ่งสำคัญที่สุด นั่นคือการเปลี่ยนจากผู้ถูกกระทำเป็นผู้กำหนดเกม และบทสรุป ประเทศไทยที่น่าอยู่คือหน้าที่ของใครครับ เลิกขายความถูก แล้วเริ่มขายความเก่ง ด้านมืดที่ทำให้เราติดหล่มมานาน คือการที่รัฐพยายามโปรโมทไทยว่าของถูกค่าแรงถูกครับ นี่คือการดึงดูดคนมาตักตวงผลประโยชน์ แต่ทางออกคือเราต้องเปลี่ยนคุณค่าของคนไทยใหม่ครับ เราต้องเลิกยอมรับระบบที่กดค่าแรงให้ต่ำเพื่อเอาใจนักลงทุน แต่ต้องสร้างระบบที่สนับสนุนนวัตกรรมและฝีมือของคนไทยเอง เมื่อไหร่ที่คนไทยเก่งพอที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้เอง เราจะไม่ต้องง้อเงินบาทที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อราคาถูก ต่างชาติที่มาอยู่ไทย เขาไม่ได้มาเพื่อช่วยเราพัฒนาครับ แต่เขามาเพราะมันถูก ถ้าเราอยากให้เขามองเราอย่างเท่าเทียม เราต้องทำลายเพดานคอนกรีตด้วยความรู้และเทคโนโลยีที่เราเป็นเจ้าของเองครับ รัฐสวัสดิการ หัวใจของการหยุดยั้งสมองไหล ทำไมคนไทยอยากหนีออกไป คำตอบไม่ใช่แค่เงินเดือนครับ แต่คือความมั่นคงในชีวิต ทางออกที่ชัดเจนที่สุด คือการสร้างรัฐสวัสดิการที่คนไทยเข้าถึงได้จริง ไม่ใช่แค่มีไว้โชว์ต่างชาติ
การเรียนฟรีที่มีคุณภาพ การรักษาพยาบาลที่ไม่ต้องรอความตาย และขนส่งสาธารณะที่ครอบคลุม คือสิ่งที่ทำให้คนรุ่นใหม่รู้สึกปลอดภัยที่จะฝัน และกล้าที่จะเสี่ยงทำธุรกิจในบ้านเกิด เมื่อรัฐดูแลพื้นฐานชีวิตให้เราอย่างดี ความกดดันที่จะต้องหนีไปตายเอาดาบหน้าในต่างแดนจะลดลง และเราจะเริ่มมองเห็นเสน่ห์ของบ้านตัวเอง เหมือนที่ต่างชาติเห็นครับ ทลายการผูกขาด เปิดสนามให้คนตัวเล็กได้หายใจ เงามืดของการกินรวบโดยกลุ่มทุนใหญ่ต้องถูกจัดการด้วยกฎหมายที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ ประเทศไทยที่น่าอยู่สำหรับคนไทย คือประเทศที่ลูกหลานชาวบ้าน สามารถเปิดร้านขายของแข่งกับร้านสะดวกซื้อเจ้าใหญ่ได้ โดยไม่ถูกบีบให้เจ๊ง การกระจายอำนาจงบประมาณไปสู่ท้องถิ่น ไม่ใช่กระจุกตัวแค่ในกรุงเทพหรือย่านที่ต่างชาติอยู่ คือการสร้างโอกาสที่ทั่วถึง เมื่อทุกจังหวัดมีงานดีๆ มีทางเลือกที่หลากหลาย คนไทยจะไม่รู้สึกว่าถูกขังอยู่ในกรงขังที่ชื่อว่าเมืองหลวง และไม่ต้องมองหาโอกาสแค่ในต่างประเทศเพียงอย่างเดียวครับ บทสรุป สวรรค์ที่แท้จริงต้องเริ่มจากการเป็นเจ้าของ สุดท้ายนี้เพื่อนๆครับ ประเทศไทยจะเป็นสวรรค์ของคนไทยได้ ก็ต่อเมื่อเราเลิกทำตัวเป็นแขกในบ้านตัวเอง ต่างชาติเขามาอยู่ไทยเพราะเขาเห็นทางลัดและความสะดวก แต่เราต้องอยู่ไทย เพราะเราเห็นอนาคตและความยุติธรรมครับ การย้ายประเทศอาจจะเป็นทางเลือกสำหรับบางคน แต่สำหรับคนที่ยังอยู่ การย้ายความคิดและร่วมกันกดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง คือหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่กว่าครับ เราต้องสร้างประเทศที่คนยิ้มได้เพราะมีความสุขจริง ๆ ไม่ใช่ยิ้มเพราะเป็นส่วนหนึ่งของงานบริการ เราต้องสร้างประเทศที่ฟุตบาทเดินได้ดีสำหรับทุกคน ไม่ใช่เฉพาะในย่านเศรษฐี และเราต้องสร้างประเทศที่คนรุ่นใหม่ไม่ต้องสอบภาษาเพื่อหนีออก แต่สอบภาษาเพื่อที่จะนำความรู้กลับมาพัฒนาบ้านที่เขารักครับ ทุกคนครับ เหรียญสองด้านของประเทศไทย มันแก้ได้ด้วยการขยับฐานรากครับ ต่างชาติหนีมาอยู่ไทย เพราะเขารู้จักวิธีใช้ประโยชน์จากสิ่งที่บ้านเรามี แต่เราอยากหนีออก เพราะเราถูกระบบบดบังโอกาสที่จะใช้ทรัพยากรเหล่านั้นเพื่อตัวเอง สวรรค์ของเขาไม่จำเป็นต้องเป็นนรกของเราครับ ถ้าเราช่วยกันสร้างมาตรฐานใหม่ที่คำนึงถึงศักดิ์ศรีของคนทำงานไทยเป็นอันดับหนึ่ง อย่าปล่อยให้ใครมาบอกว่าบ้านเราไม่น่าอยู่ จนกว่าเราจะได้ลองลงมือสู้เพื่อเปลี่ยนมันจริง ๆ ครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณคนเดียว แต่อยู่ที่โครงสร้างที่ต้องได้รับการแก้ไข การตื่นรู้และตั้งคำถาม คือก้าวแรกของการดึงสวรรค์กลับมาสู่มือคนไทยทุกคน ถ้าคุณเชื่อว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ และอยากเห็นบ้านหลังนี้กลับมาน่าอยู่อีกครั้ง อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้เพื่อส่งต่อพลังและความคิดให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ